โอเค เอาล่ะ เอาล่ะ ต่อมาวันนี้ที่ปาจะคุยกันและอัปเดตกัน ตอนนี้คิวที่เท่าไหร่แล้วกับเขมจิราต้องรอด
เข้าสู่คิวที่3แล้ว
เฮ้ยคิวที่3แล้วเหรอ
ใช่
ใช่ครับ
เออ
คิวที่3 วันที่25นี้ครับ
นะฮะ
ฮะ
นี่ยัง นี่ไม่รู้ และนี่ไม่รู้ หนึ่งไม่หนึ่งคือข้างๆไม่รู้สองคือเป็นความลับ
ไม่ ฮะ ทุกคนรู้กันแล้วเหรอ
อ้าว
ฮาริบัวย้อย บัวย้อย ขอเรียนเชิญคุณจำปานะคะผู้บริหารของดูมันดีอย่าว่าน้องนะคะ
ก็นั่นแหละครับ พี่อาจจะพูดจริงพูดเล่นก็ได้ real or fake จริงหรือเค้กครับพี่เก่ง
จริงหรือเท็จอะไรอย่างนี้
เขาน่าจะรู้แล้วแหละ
คือวันนี้ที่เราต้องเกริ่นกันกับซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้กับกระแสของพวกคุณมันแบบดีมากๆอย่างที่บอกไป
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ว่าซีรีส์ยังไม่ on แต่ว่าน้องๆมีอีเวนต์น้องๆมีแฟนคลับที่เยอะขนาดนี้รวมถึงทำให้ได้มานั่งกันตรงนี้ เราจะได้เจออะไรบ้างในซีรีส์เรื่องนี้นะปิง ต้องถามน้ำปิงเพราะเดี๋ยวจะมีคน spoil 2คิวที่ผ่านมาเจออะไรไปบ้างที่พูดได้
ครับก็2คิวที่ผ่านมานะครับ ค่อนข้างเป็นคิวที่
หนักหน่วงไหม
ก็พูดว่าหนักได้สำหรับน้ำปิง เพราะว่าเป็น น้ำปิงทั้ง2คิวที่ส่วนมากนะครับ ก็คือเข้าซีนแรกจบซีนสุดท้ายอย่างนี้2วันคือ
อืม อืม เฮ้ยจริงเหรอ
อยู่ on set ตลอดอะไรเงี้ยครับ ก็ค่อนข้างหนักเพราะว่าอย่างที่หลายๆคนน่าจะทราบเนาะว่าซีนที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยน้องเขมค่อนข้างที่จะ
ครับ น้อยอ๋อโดนผีหลอกเหรอใช่ใช่ใช่
โดน เยอะเดินเยอะหมายถึงว่ามันเป็นช่วงแบบหลังๆแล้วอะไรเงี้ยซึ่งเราค่อนข้างแบบว่าไม่ได้ถ่ายเรียง
อ่า อ่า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  อ่าอ่า
ก็เลยแบบเป็นความ
มันต้องมีการกระโดดกันไปมาตาม location
ใช่เป็นความยากของน้ำปิงที่จะต้องแบบรับบทน้องเขมในวันที่แบบอ่อนแอ เหนื่อยล้าต้องการกำลังใจอะไรเงี้ยครับก็
หลอกบุแล้วเธอ boost energy ยังไงอะเวลาอยู่ในกองอะเธอ อะไรนะ
เราก็ร้องไห้
หรอฉันเดาฉันผิดใหม่ถ้าเธออยากได้
เดา
energy เธอจะร้องเพลงลูกทุ่ง
ไม่
อันนั้นด้วยไหมด้วยไหม
ก็ร้องด้วยครับแต่ว่า
เออลองด้วย
ก็ตามเสียงเราสายเขาเลยฮะ
นะฮะว่า
เอ๋
เคยโทรไหมคะโอ๊ยข้างล่างไม่เคยโทรเพราะว่าบนเวทีนี้น่าจะมีคนโทรแค่คนเดียวอาจารย์
โทรไปก็บอกว่านอน
อื
ไม่มา
ม อื ม
แล้วยังไงครับเป็นยังไงครับนอนหลับสบายดีไหมครับ วันที่ออกกองวันนี้ปิงออก
เออเออ
เออก็สบายดีนะฮะใช่นอนทั้งวันเลยวันนั้น
ค่ะ อืม
ครับ
นะ
แต่คือพูดตามตรงว่ากำลังใจก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะว่าเซค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
ต้องเจอเรื่องราวเยอะ แล้วก็น้องเข็มเองไม่ได้แบบ
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้จะตัวคนเดียวได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ
เนาะอืม
ก็จริงก็จริง
พอมีกำลังใจจากพี่ๆที่ส่งมาในแบบ แอปดำบ้านดำใดๆนะครับก็มีกำลังใจมากขึ้น
อะไรอย่างนั้น อ่า
หรือว่าบางทีมีอาหารมาเสิร์ฟ
ฟูซับ
ถึงกอง
เออ
เราก็ได้ทานไก่ทอดอร่อย
อะไรอย่างนั้น หรือว่ากำลังใจจากคนในบ้านล่ะมีไหมเช่น แม่หมู <laughs> หยอกหยอก
อ๋อคนนี้เขา standby อยู่ตลอดอยู่แล้วครับใช
อวยอยู่แล้วเออแล้วข้างๆล่ะให้กำลังใจเธอไหมจ๊ะ
่
ตอบดีๆนะ
ให้กำลังใจกันอยู่แล้ว
อ่า
เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าการออกกองของเราทั้งสองคน
ค่ะ
มันก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์เนาะที่เราแบบอยากทำให้มันดีอะตั้งแต่ตอนออกกองเราอยากจะ
อืม ค่ะ
เก็บความทรงจำนี้ไว้แบบดีๆอะไรเงี้ยเราก็เช็คกันตลอดว่าเฮ้ยวันนี้เป็นไงบ้างอะไรเงี้ยตอนเลิกกองเราก็ แบบเก่งมากครับอะไรเงี้ย
อื
หรือว่าตอนที่เราไม่ได้เขาไม่ได้มาเขาก็ไลน์มาถามว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยอย่างคือแค่นั้นก็โอเคแล้วครับเราก็รู้สึกว่ามันก็ได้ใส่ใจกันไปแบบนี้ก็ดีมันก็เป็นการเป็น
ม
partner คือไม่ได้ต้องมาแบบแสดงแข่งกันอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วมันคืองานที่ต้องสร้างไปด้วยกันมันเป็นศิลปะที่เราทำกันเป็นกลุ่มเป็นคู่เนาะเราก็เลยคิดว่าพอได้ช่วยกันไปแบบนี้ก็ดีอยากเห็นมันออกมาเป็นรูปเป็นร่างกว่านี้แล้ว
ค่ะ ใช่ ค่ะ จริงจริงจริงเราอยากเห็นงานศิลปเก่งรวมถึงวันนี้คำถามต่อมาดีมากอย่างที่เราบอกไปว่าทุกๆสคริปต์ทุกๆคำถามเนี่ยโหเขาร้อยเรียงกันมาเพื่อแบบพวกคุณจริงๆเพื่อเป็นอีเวนต์ของพวกคุณจริงๆเพราะคำถามนี้เราอยากมารู้จักกับแฟนๆค่ะว่าพวกคุณลอง remember ลองกลับไปคิดสิว่ารักสองคนนี้จากผลงานไหน
ว้าว
ลองมาดูกันไหมว่าพวกคุณแบบว่าเขารักคุณจากผลงานไหนอ่ะเริ่มจากน้ำปิงก่อน ใคร รักจากผลงานไหนกันจ๊ะ ไอ้นะ โตลิมเธอมาทำให้ละลาย
ให้ละลาย ให้หาน้ำใจ
เราเป็นนักแสดงนะใน MV แต่เราร้องดีมาก
ก็ ไม่ก็น่าจะเป็นโต๊ะริมหรือเปล่าครับเพราะว่าโต๊ะริมก็เป็นอีกผลงานหนึ่งที่เราได้รับเกียรติจากพี่นนท์ให้ไปเล่นเป็นพระเอกอะไรเงี้ยครับซึ่งก็
เออ อืม อืม โอ้ยพี่พระเอก
อาจจะด้วยความ
พระเอก คุณพระ พี่ณภัทรไหมพี่ณภัทรไหม พี่ณภัทร
ไม่เราก็เคยเป็น
พระเอกเหรอ
พระเอก MV ในวงการ T-Pop มาก่อน
เออ
ถ้าพี่พอดีพี่อยู่มาสักพักแล้วครับน้อง เพลงพี่ค่อนข้างออกมาหลายปีเอ้ยเพลงที่พี่ได้เล่นนะครับ
เออ นี่
เราเล่นเราเล่น
อันนี้ต้องเรียกรุ่นพี่นะคะ
รุ่นพี่ครับรุ่นพี่
รุ่นพี่นะคะ
ไม่น้ำปิงว่าอย่างหนึ่งที่ทำให้
เราเป็นรุ่นน้องไง
ยังไงยังไงยังไง
น้ำปิงได้เล่น MV นี้เพราะว่าน้ำปิงสะสมแต้มบุญมาตั้งแต่เด็ก
เอ้ย
ตั้งแต่อนุบาล1จนถึงประมาณป.3 เรากินข้าวมันไก่ทุกเช้า
พี่
หรอ
ก็กินนะ
อ้าว
แม่พี่ซื้อให้ทุกเช้าเลย
เออ
ข้าวมันไก่แล้วที่สำคัญคือต้องแกะน้ำซุปแล้วเทราดข้าวมาเลย
คือ อ๋อเป็นเหมือนข้าวต้มเออแต่ว่าราดให้แฉะๆเออ
ใช่เหมือนข้าวต้ม อร่อย
ไม่แต่ว่าแกไม่ได้ไปตอนไปกินแกไม่ได้นั่งตรงโต๊ะริมหรือเปล่า
อร่อย เออ
อยากนั่งตรงข้ามมากกว่า
ว้าย มันถ้านั่งตรงข้ามมันก็เป็นอย่างนี้เนาะ
ใช่มันจะได้
เออเป็นเหมือนกัน
กินด้วยกันเยอะๆจะได้อร่อย
เนี่ยคนเราอะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะทุกคน
ครับ
พี่พระเอกในวันนั้นเป็นนางเอกของใครในวันนี้ และคุณล่ะคุณเก่งรักเก่งหรือว่าเห็นเก่งโดนเก่งตกจากผลงานเรื่องไหนเอาแฟนๆตะโกนมา
ครับ
อะไรนะเทพบุตรยี่เป็ง
ใครฮะ
หนู ติดตามมาจาก vlog ใน YouTube ค่ะ
ใครบอกเทพบุตรยี่เป่ง
เทพบุตรยี่เป็งอันนี้มีเสียงแบบกุมารตัวนี้นึงอะไรนะจ๊ะอะไรนะจ๊ะ
ไม่มีเสียงกุมารข้างๆคือรู้จักพี่เก่งมาจากไหนนะครับ
หนูรู้จักมาจากบล็อกใน YouTube ค่ะ
จากคลิปวิดีโอที่คุณไปท่องเที่ยวอะครับ
อ๋อไปตามเหรอจ๊ะไปตามหรือไปส่อง เออ
เราเล่น
นานมากนะอันนั้นอ่ะ
เราเล่นน้ำปิงก็รู้จักพี่เก่งตอนเข้าดูมันดีเลยนะครับ
อ่า
อ่า
น่าจะทีหลังทุกคนก็ขอโทษด้วยนะครับพอดีมาทีหลัง
เดี๋ยว การที่อยู่ดีๆเขาบอกว่าขอโทษทุกคนนะคะที่มาทีหลัง แต่ถูกเลือกอยู่ตรงนี้ ใครที่ตามจากเทพบุตรยี่เป็งก็ขอโทษด้วยมาทีหลังค่ะ
ใครที่ตามมาจากคลิปTikTok ที่ครูหล่อบอกต่อด้วย
ตอนนั้นหนูยังไม่ได้ตามแต่ว่า หนูมานั่งตรงนี้แล้ว
เราก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่าเขาเป็นครูมาก่อน
ครูภาษาไทยนะเคยได้เขียนเรียงความ
โอ้ยเกียร์เดียวความรักก็เยอะมาทำมาน้อยนะจะมา
มาตามนะ
อุ้ยใครร้องเพลงอะไรอะครับ
ลูกเราชอบลูกทุ่งมาก
ทำไม มันดูเข้าปากมันเหมือนร้องทุกวันอ่ะ
อุ้ย ไม่เมื่อกี้พี่สไปรองครับน้ำปิงแค่แบบ
อ๋อเหรอ
พี่ลองเองพี่ลองเองบางคนติดตามคุณตั้งแต่แบบเทพบุตรยี่เป็งรู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้างต้องไปจับก้านมะยมกันตรงนั้น
อ่า โอ้ย การมยมนั้น สลุงหลวง
อ๋อสรุปหลวงคนละที่อ๋อขอโทษที
ครับยี่เป่งนี่จะเป็นการตอบคำถาม
อ๋อเหรอ
ใช่ฮะ
เธอโดนคำถามอะไรอ่ะแล้ว
คำถามว่าอะไรสักอย่างถ้าคุณคืนนี้คุณเลือกได้หนึ่งอย่างคุณจะเลือกอะไร
เฮ้ย
เก่งก็เลยตอบไปว่า ผม ขอเลือกอะไรนะ
น้ำปิง
เรื่องอะไรนะครับ
เลือกน้ำปิง
เลือกน้ำปิงยังไม่ได้เพราะตอนนี้ยังไม่รู้จักกัน
ยังไม่ได้ ยังไม่
แต่ว่านั้นคือเรื่องอะไรจ๊ะ
ผมขอเลือกเป็นผู้ชนะเลิศในคืนนี้ครับ
ว้าว พอสอนเลยนะ
ว้าว
ถ้าเห็นตัวเองตอนนั้นจะบอกมั่นมาก
เขินปะเขินปะ
มั่นอะไรหรอกตอนนั้นแต่ตอนนั้นรู้สึกว่า
ทำเต็มที่มาก
เอ้ยเราต้องแสดงความมั่นใจออกไปแล้วว่าเอ้ยเราอยากเป็นผู้ชนะจริงๆเรามีคุณสมบัติที่แบบโอ้โหกว่าเราจะประกวดมาเราประกวดมา3 ครั้งแล้วนะแต่เราไม่เคยแบบชนะเลยไม่เคยติด 1 ใน
เฮ้ยจริง
5เลยอะไร
ครั้งนี้ก็ จะเรียกว่าต้องรับมงรับขันกันไปแล้วนะจ๊ะ
ไม่เขาเคยชนะการประกวดอะ
อะไรจ๊ะ
แล้วเคยชนะใจใครบ้างหรือยังครับ
ยังฮะแต่พยายามอยู่
น่าจะเป็นใจพี่ๆแน่เลยใช่ไหมใจพี่ๆผีสาวถูกไหมครับ
ฮะ
ใจพี่ๆผีสาว
อยาก ดิฉันลงจากตรงนี้ได้ น้องพี่อยากลงจากตรงนี้น้องแต่ว่าจะบอกเลยนะคะว่าเมื่อสักครู่นี้เป็น react ที่ดีมากไม่รู้ชนะใจไหมแต่ว่าทำคะแนนไปเรื่อยๆนะครับลูก
ครับ มันจะมีสักวันใช่ไหมฮะ
มันจะมีสักวันหรือไม่มันก็มีวันนั้นไปแล้วแค่หนูอะยังไม่รู้ตัว
ฮะ
หรือยังไม่ได้ประกาศผลรางวัลรอดูไปเรื่อยๆแล้วกันว่าจะ
เทพบุตรยี่เป็งเขายังประกวดไม่จบเหรอครับหรือว่าไงอ๋อยังประกวดไปเรื่อยๆ
เทพบุตรอีเปงอ่ะได้รางวัลแล้ว
อ่า
แต่ว่าเป็นไอหมอนั่นในใจหนูอ่ะเขากำลังแข่งอยู่
มันจะไอ้นั่น
ไอ้ เก่งน้ำปิง เธอเพิ่งได้สองคำถาม เพิ่งได้สองคำถาม
มีกี่คำถาม
อุ้ยขอโทษที่เกินสคริปต์ไปเยอะเลยครับ
18 ใช่ไหมฮะ
อะไรนะคะ
18คำถาม
เยอะมากจริงๆแต่เราคุยได้เรื่อยๆอยากอยู่กันทั้งวันไหม
ได้เลยผมมีเวลาทั้งวัน
อยู่กันนะ
อยู่ไหมครับฝั่งขวา อยู่ไหมครับฝั่งซ้ายอยู่ไหมครับตรงบ่อ
อย่างที่บอกไป ชั้นสองด้วยชั้นสองด้วย
ชั้นสองอยู่ไหมครับ
อย่างที่บอกไปว่าวันนี้เราอยากมอบ experience ดีๆแบบนี้ให้กับลูกค้าทุกคน
ข้างหน้าเงียบมาก ข้างหน้าแบบ
ข้างหน้าแบบ
อยู่
กรีดอยู่เดี๋ยวกลัวเสียงดังเกินไงด้านหน้าตะกี้ได้ตะกี้ได้อย่างที่บอกไปพี่เก่งกับพี่น้ำปิงว่าวันนี้เราอยากมอบ experience ดีๆแบบนี้ประสบการณ์ที่ดีแบบนี้ให้กับแฟนๆของเราทุกคนลูกค้าของเราทุกท่านบอกแล้วว่าวันนี้นะคะ IN2IT กับ EVEANDBOY เนี่ยรวมพลังกันเพื่อจะสร้าง experience แบบนี้ประสบการณ์ดีๆแบบนี้บอกเลยว่าสนุกสนานมากคำถามต่อไปก็สนุกจริงๆในฐานะคุณเคยประกวดมาก่อนนะคะแล้วก็คุณก็เป็นหนุ่มเหนือด้วย
ครับ
หนุ่มพะเยากับหนุ่มแม่ฮ่องสอน
ครับผม
เราจะมีเกมให้เล่นนิดหนึ่ง
ได้เลยฮะ
ว่าคุณเป็นหนุ่มหล่อรักบ้านเกิดหรือไม่
โอ้โห
คุณสามารถ
ผมรักมาก
คุณบอกได้เลย
เรื่องบ้านเกิดนี่รักมาก
ตอบได้หมด
ตอบได้หมด
ประชากรของพะเยามีทั้งหมดกี่คน
38 ล้านคน
โอ้ ประมาณนั้นไม่ใช่คำถามนี้เดี๋ยวจะให้คุณนะคะแบบลองพูดคำขวัญของจังหวัดตัวเอง
อ๋อไม่ใช่
represent คำขวัญของจังหวัดตัวเอง้แบบฉบับตัวเองให้กับแฟนๆได้ฟังหน่อยรู้จักคำขวัญจังหวัดตัวเองไหมเนี่ย
โอ
รู้ครับ
นึกออกแล้วฮะ
โอเคถ้านึกออกแล้ว
รู้ไหม
ว่าอะไรครับ
คำขวัญ
เอาคำขวัญ
รู้
อ๋อรู้ใช่ไหม
นะฮะ
ผมนี่ระดับนักเรียนตั้งใจเรียนตัวท็อปของจังหวัดเลยนะ คือในจังหวัดเราเราก็ไม่แพ้ใครอะ
นักแข่งวิชาการ
นะฮะได้
เขาเคยแข่งวิชาการด้วย
เฮ้ยจริงเหรอคือถามอะไรเกี่ยวกับแม่ฮ่องสอนทราบหมด
ทราบหมด
ไม่หมดอ่ะไม่หมด
อ้าว
บางเรื่องเฉย
บางเรื่องบางเรื่องอ่ะงั้นคำขวัญของพะเยาถ้าพร้อมแล้ว3 2 1 represent ค่ะ
กวานพะเยาแหล่งชีวิตศิษย์พระเจ้าตนหลวงบวงสรวงพ่อขุนงามเมืองงามเลยเรื่องดอยบุษราคำ
พี่ไม่อยากได้แบบแนวแบบ เทพบุตรที่เราไปแข่งแบบว่าอยากได้แบบแนวอย่างนั้นลองดูซิลองดูซิลองดูซิ
อ๋อ โอเค ก่อนจะตอบคำถาม
ครับ
มันต้องมีกรเข้ามาก่อนใช่ไหม
อ้าวจริงเหรอ มา
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่เข้าใจว่ามันจะเป็น pattern เป็น pattern
เสียงมันต้องหล่อๆหน่อย
ได้ได้อ่ะยืนไหมยืนไหมยืนไหมหล่อๆได้อยากได้หล่อๆได้ได้ได้
อ๋อ
นะฮะ
พี่สไปจะ react ให้เหรอฮะ
เด็กพี่เป็นกรรมการก็ได้
โอเค
พี่เป็นคนทำคำถาม
ได้
จง represent จังหวัดของพะเยาในมุมมองของคุณให้กับแฟนๆที่นั่งอยู่ตรงนี้ได้ฟังเชิญค่ะ
ครับ กวานพะเยาแหล่งชีวิต ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวง บวงสรวงพ่อขุนงามเมือง งามเลือเรื่องดอยบุษราคำ
แต่งค่ะ เอาเขาบอกก่อนเขาบอกก่อน แต่งก่อนจากคำขวัญเมื่อกี้นี้มันคือบอกสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็บอกแบบว่าแหล่งที่ต่างๆอย่างนี้มีที่ไหนบ้างนะเมื่อสักครู่นี้มี
อ่า กวานพะเยา
กวานพะเยาก็คือจะเป็นแหล่งน้ำที่ใหญ่มาก
เป็นแหล่งน้ำของพะเยาถือว่าใหญ่ที่สุดในพะเยาแล้วใช่ครับ
เนี่ยเราไปรับปริญญาพี่เขาว่าได้ไปเห็นไหมกวานพะเยาอ่ะ
ๆเห็นมาแล้วครับไปนั่งกินข้าวนั่งกินปลาส้มมาแล้ว
อ๋อ ที่กวานพะเยากะ
ใช่เขาบอกว่า
ไปกินกุ้งเต้น
ไปกินกุ้งเต้นที่กวานพะเยา
เป็นของดีพะเยา
ใช่ฮะ
หนุ่มพะเยาแบบหล่อไหม
ก็ใช้ได้นะครับ
โอเคเนาะก็โอเค แม่ฮ่องสอนอย่าได้หน่อยนะและ
ครับผม
present จังหวัดของคุณมาถ้าพร้อม3 2 1ไป
กล้องไหนดีครับ
กล้องหลักกล้องหลักกล้องหลักได้ได้ได้
กล้องอะไร เดี๋ยวต้องเปิดตัวมันหมุนได้แล้วก็เก็บขาหน่อยครับมันติดอะ
ได้เราจะเปิดตัว ใครว่าจัดอีเวนต์หันหลังให้แฟนคลับ
อ่านนับพี่สไปนับถอยหลังหน่อยได้ไหมครับ
จงบอก สิ่งต่างๆของแม่ฮ่องสอนมาที่คุณอยากจะบอกกับพวกเรา ถ้าพร้อมแล้ว เชิญค่ะ
หมอกสามฤดู กองมูเศษฟ้า ป่าเขียวขจี ผู้คนดี ประเพณีงาม ลือนามถิ่นบัวตอง
ว้าวเฮ้ยอันนี้คือแบบเราเคมจะเป็นจังหวัดที่เคมได้เลยว่าผู้คนดี
ใช่ครับ
บอกเลยอยู่ในตรงนี้
ก็ ลูกฉันเป็นคนดีอะครับไม่ยอม
แม่ฮ่องสอน
ถูก
นะคะประเพ
ประเพณีงาม
ณีงาม รือนามถิ่นบัวตอง
อ่า
ก็เป็นแบบดอกไม้ประจำจังหวัดอย่างเงี้ยหรอ
เป็นดอกไม้ประจำมีทุ่งบัวตองที่ถ้าใครเคยเห็นรูปมันผ่านมันจะเป็นแบบภูเขาที่มีแบบ
มีทุ่งบัวตองเหรอ
ดอกทานตะวันสีเหลืองเยอะๆเอ้ยไม่ใช่ทานตะวัน
ค่ะ
ดอกบัวตอง
ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอยอันนี้เลยใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
ใช่เลยบนยอดดอยเลยอยากให้พี่ๆได้ไปอยากไปกันไหมครับ
ไปไหม
เราจัดทริปไปกันไหม
ได
แต่ว่าเราเดินไปนะ
้
เริ่มตั้งแต่กรุงเทพได้ละ
เลย อย่าพึ่งนะคนนี้เขาเคยไปพะเยาในงานของคุณแล้วคุณเคยไปแม่ฮ่องสอนหรือยัง
เคยไปแล้วฮะ
จริงเหรอ
ครับ
ไปเจออะไรบ้าง
เจออะไร
สนุกไหมที่แม่ฮ่องสอน
ได้เจอน้ำปิงไหมครับ
คนดีอย่างที่ว่าไหม
ยัง ไม่เจอฮะ ใช่แต่อยากไปด้วยอยากไปด้วย
แล้วพอรู้จักคนแบบคนแม่ฮ่องสอนแล้วแบบเป็นคนดีอย่างที่ว่าไหม
มีโอกาส อ่า
ตอบดีๆนะครับ
ทั้งจังหวัดรออยู่
จริงๆก็หนักใจเหมือนกันนะฮะจะตอบคำถามนี้
ครับ
ครับผมเป็นคนดีฮะแม่ฮ่องสอนเป็นคนดี
เป็นคนดี
เป็นเมืองที่ วัฒนธรรมเยอะมากๆแล้วก็มีเสน่ห์มากๆครับเวลาไป
ครับเขาไปถ่ายหนัง
ใช่ครับ ของกินอะไรแบบนี้ดี คนก็ดี
นะ คนแม่ฮ่องสอนดี
ดีฮะ
หน้าตาดีไหม
หน้าตาดีด้วย
ดีหรือว่าน่ารักอันไหนดีกว่ากันแบบหน้าตาดีกับน่ารัก
นะ
ไอ้นะ น่ารักอุ้ยไม่ดับเป็นใจมากเลยอะไม่ดับเป็นใจมากน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้นะคะ
ครับ
ครับผม
เถียงไหมเถียงในเรื่องนี้ไหมลูก
น้ำปิงว่าหลักฐานมันค่อนข้างชัดเจนครับแล้วก็
อ่า
ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงครับมันค่อนข้างมัดตัวครับ
มันอยู่บนนี้แล้วเนาะอะไรอย่างนี้นะคะและนี่คือเก่งน้ำปิงข้อต่อมา อย่างรวดเร็วให้คุณบอกนะคะเรื่องความลับนะคะของอีกฝั่งหนึ่งที่อีกฝั่งหนึ่งอาจจะไม่รู้ว่าคุณรู้
โอ้ พูดได้เหรอครับ
กันกองให้แม่หน่อย
โอเค
ได้ถ้าปิงพูดพี่ก็พูดเหมือนกัน
โอ้
เป็นความลับเห็นว่าเหนียวแน่นกันขนาดนี้นะคะคนละหนึ่งอย่างอย่างเร็วๆน้ำปิงเชิญ3 2 1
พี่เก่งก่อนแล้วกันครับ
ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ
เรื่องอะไร
ผมมี
มี
หลายๆคนอาจจะไม่รู้
ว่า อุ้ยชอบลูกคูมากข้าง
ว่า
ว่าอะไรครับ
ล่างว่า
พูดได้ใช่ไหม
ได้
เรื่องอะไรครับ
ไม่โกรธนะ
เออ
ไม่โกรธอยู่แล้ว
เออ
สัญญาสัญญา
สัญญา แปะโป้งด้วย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 
จริงๆนะ
สัญญาแปะโป้ง
ทำดีๆครับพี่เก่ง
เออ ทุกคนอาจจะไม่รู้แต่เรารู้คือ
คือ น้ำปิงชอบกิน บะหมี่ไก่ฉีกฮะ
ฮะ แล้วถึงขั้นต้องเกี่ยวก้อยสัญญาว่าเราจะพูดเรื่องนี้
แต่มันเป็นความลับเผื่อบางคนไม่
อ๋
เป็นความลับ
ทราบ
คือน้องเป็น
อ
อีเราก็นึกว่าแบบว่าเออแบบละอ่อนชอบกินลาบงัวลาบควายอย่างเงี้ยเออ
คนซี น้องเป็นคนซีเรียสเรื่องการกินมาก
ค่ะ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
เสร็จงานทุกครั้งคือต้องถามเลยว่าพี่เก่ง
มีบะหมี่ไก่ฉีกไหม
กินข้าวไหม
เออ
คือเป็นคนที่ค่อนข้างซีเรียสเรื่องการกินกินทุกเวลา
อ่า อ่า
กินทุกอย่างที่ขวางหน้า
อ่า
อ่ะ อันนี้พลังบวกเชิงลบหรือเปล่าครับแบบว่า
พลังบวกต้องเติมพลังไง
นี
อ๋อแล้วรู้หรือเปล่าจริงๆเราไม่ได้ชอบกินข้าว
กิ่น เพื่อเติม เราชอบกินอะไรฮะ
เอาละเอา
ไม่ถึงว่าเราชอบใช้เวลาไงหมายถึงว่าหลังเลิกงานมันก็ต้องมี
อ่า อ๋อ
activity ทำ
คือเขาว่าไม่ได้ชอบกินข้าวเขาแค่อยากอยู่ต่อกับเธอ
Activity ครับ
เธอไม่รู้เหรอเนี่ย
เอ้าจริงเหรอฮะ
เออเขาไม่ได้ชอบกินข้าวหรอกความจริงอิ่มแล้วจากกอง
ไม่จริงๆก็หิวด้วยอะไรด้วยบวกกับมันก็ต้อง
เขาคุณนี่ไป
เออก็ต้องกินด้วยเขาแฉคุณขนาดนี้ขอหนึ่งเรื่อง
กินแล้วอะไรเงี้ยแบบหิวไปกินข้าวไหมครับอะไร พูดได้ไหมครับ
พูดได้ อย่ายอมอย่ายอม หนึ่งเรื่องค่ะ
พูดได้พูดได้
คือเอาเลเวลไหนอะครับน้ำปิงพูดได้ตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล100เลยอะ
เออเอาเท่าไหร่
ความลับที่คุณจะต้องร้องว้าว
เอาเลเวล100ไปเลย
100มาเลย
พี่ว่าพี่ไม่มีความลับ
มา
งั้นตอนนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายกันให้แฟนได้เลยครับ
เตรียมติดแฮชแท็กงานเราค่ะ มา
สัญญานะไม่โกรธ
อุ้ย สัญญาค่ะสัญญาค่ะน้องผู้สั่งสัญญาของเราเราก็ต้องสัญญาของน้องดิ ค่ะ
ครับ เรื่องของพี่เก่งก็คือ
อืม
ตึงโฆษณาสักครู่ครับก็ IN2IT นะครับเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ primer ที่ดีมากเลยนะครับที่เราจะได้ใช้ในการทาหน้าก่อนที่จะ
ค่ะ
แต่งหน้าใดๆก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยสวยเป๊ะมากขึ้นเหมือนกับสโลแกนที่เขาว่า The Secret of Perfect Skin
ย่า
ตึง
กลับมาสู่ช่วงของค่ะ
ครับ กลับมาสู่ช่วงในรายการของเรานะก็ความลับของพี่เก่งเนี่ยก็คือ
ค่ะ คือ
เขาเป็นคนที่ชอบเล่นละครคุณธรรมกับน้องปิงมาก
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ย เธอชอบเล่นละครสั้นเหรอ
ละครสั้น
หรอ
เขาชอบรับบทคนอ่อนแอคือถ้าใครที่เห็นเขาเป็น
เธอเป็นนางร้าย
ไม่นี่เป็นหลายบทบาท
อ่า
แล้วแต่วันแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่ feel แล้วแต่เวลาแต่เขาจะเป็น
เออ
feel แบบคุณชายอะไรเงี้ยเป็น
อ่า
feel คุณพระ
อ่าฮะ
แล้วเวลาแบบ โดนอะไรแบบมาแบบโดนตัวนิดนึง
กระทบกระเทือน
หรือว่ากระทบกระเทือนเขาจะแบบโอ๊ย
โอ้ย
เจ็บว่ะ
หล่อเราพี่อยากดูสักฉากหนึ่งอ่ะแบบเราจะอดทนจนกว่าจะ land นะคะตรงนี้นะคะเราจะอดทนนะคะ
ลองไหมครับพี่เก่ง
เออนิดนึงแบบว่าเออสัก30 วิ
ได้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 อะ
โอ้โห เหมือนไม่อยากเล่นเนาะ
เหมือนไม่อยากเล่น
เออเหมือนอยากเล่น
ไม่ค่อยอยากเล่นเลย
โอเคโอเคอ่ะหนุ่มละครคุณธรรมสมมติ
สมมติ เรา
อ่ะได้ได้พี่ลุกให้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้เฮ้ยเล่นแล้วเหรอยังไม่ได้สั่ง action เลย
อ๋อเหรอ
น้องพี่
สมมติเหตุการณ์เราเดินชนกัน
ยังไงยังไงยังไง อืม
พี่สปายช่วยพากย์หน่อยนะครับว่าเราอยู่ในที่ไหน
โอเค
คือแต่งเรื่องได้เลยครับ
อ๋อแต่งเรื่องได้เลย
อ่า
เราอยู่กันที่
ครับ
EVEANDBOY
อ่า
น้ำปิงกำลังจะมาซื้อ IN2IT กำลังมองหา primer ที่ดีหนึ่งหลอด แต่เห็น primer ที่ดีแล้ว ก็ยังหันไปมองเห็นบุรุษหนุ่มที่ดีเหมือนกัน
แล้วยังไงต่อนะครับ
ไม่รู้เรื่องของหล่อนแล้ว
นี่ มาซื้อ Primer IN2IT ต้องหล่อขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ไม่ได้ละ
อะไรนะครับ เมื่อกี้พูดกับผมหรือเปล่า
พูดกับตัวเองครับ อันนี้ primer ซื้อมา
คนอะไรพูดกับตัวเอง
โอ้โหกล้องแปดมากครับ
ครับอะไรนะครับ มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าฮะ
คุณทำไมดูมีแผลตรงนี้ครับขอลองจับได้ไหม เจ็บไหมครับ
โอ๊ย
เป็นอะไรบ้างครับ งั้นดีแล้วครับ จบการสาธิตครับมีประมาณนี้ว่าถ้าเล่นมากกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวมันไม่ secret ละ
และนี่นะคะเก่งน้ำปิง
โอ้โหทำไม
ไปเรื่อย
วันนี้เล่นเบาจังอ่ะ
ฮะ
วันอื่นอ่ะ
ชอบชอบชอบ
เล่นใหญ่กว่านี้เยอะ
อ๋อเหรอเหรอแต่ว่าเมื่อกี้เล่นใหญ่กว่าก็คืออีกนิดนึงเราจะเป็น BA ที่เคาน์เตอร์ของ IN2IT แล้ว <laughs> นะคะมาอัปเดตกันเพราะว่าบอกเลยว่าเราเนี่ยทั้งสองคนก็คือต้องออกกองแล้วก็คือต้องออกอีเวนต์นะคะแต่อยากจะบอกแฟนๆว่าวันนี้ที่วันนี้ทาง
ครับ ครับผม
IN2IT จะมามอบเกมอะไรจะสนุกแค่ไหนฟินแค่ไหนจิ้นแค่ไหนกับเกมแรกนี้นะคะกับเกมนี้เลยค่ะ Night Shot ในช็อตนี้นะคะเราจะมีภาพตัวอย่างให้ทั้งสองคนได้ขึ้นมาบนหน้าจอมีทั้งหมด5ภาพคุณจะต้องทำให้เหมือนที่สุดดีที่สุด Perfect ที่สุดให้มันเหมือนกับ skin บนใบหน้าของพวกคุณนะคะ เอาเป็นว่าแฟนๆ เตรียม cap กันได้เลย ถ้าทำได้เราก็จะมีของรางวัลให้ แต่ถ้าไม่ได้เราจะมีบทลงโทษนะคะหากพร้อมแล้วนี่คือ perfect nice shot ถ้าพร้อมแล้ว ภาพที่หนึ่ง 3 2 1 ก็ไม่คิดว่าจะเป็นภาพนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเธอไปอยู่ฝั่งนู้นไหมเธอไปอยู่ฝั่งนู้นเธอไปอยู่ฝั่งนู้นโอเค อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวนะ รู้แล้วเหรอใครเป็นใครอ่ะ เออ ต้องทำท่า เออ แต่ว่าแฟนๆต้องถ่ายให้ทันนะ <laughs> ถ้าพร้อมใครเป็นคนยก ใครเป็นคนนี้ ฮาริสหรือว่าฮาริสเป็นคนโดนยก โอเคฮาริสเป็นคนโดนยกด้วยว่ะแฟนๆทำให้เหมือนนะทำให้เหมือนนะ เห็นขาเห็นตรงนี้นะ ถ้าพร้อมแล้ว ในช็อตภาพแรก3 2 1เฮ้ย ได้ไหมไม่ได้ มันแชร์ทันไหมลูก พี่พี่ๆสื่อมวลชนแชร์ทันไหมคะพี่พี่ๆสื่อมวลชน แชร์ไม่ทันค่ะ speed shutter พี่ลืมตั้งใหม่ เดี๋ยวพี่ขอตั้ง speed shutter ใหม่นะคะนี่เธอต้อง take แล้วพี่แบบพี่น้ำปิงต้องแบบยื่นมือสูงขึ้นนิดนึงเออเออให้มันดูมีพลัง เราไม่ได้บีบจริง แต่ว่าให้มันดูมีพลังแบบเหมือนบีบจริง เออ ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ไป ขอ nice shot เอ้ย ขออีกรอบค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1 nice shot เออ ไหนไหนไหนเออ นะ ยิ้มให้เหมือนวันนั้น ยิ้มให้เหมือนวันแบบ fitting ยิ้มให้เหมือนวัน fitting เลย ยิ้มยังไง ยิ้มให้เหมือน มานะคะภาพที่สามเอาชิดขึ้นเกินนี้นิดนึงนิดนึง เออ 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 มันเออออกมันกว้างอยู่ ใช่ ใช่มันกว้างอยู่ มันกว้างอยู่ เออ ผ่านไหมผ่านไหมเฮ้ยพวกเธอไม่ผ่านอีกเหรอ เอ้ยเธอ ผ่านไหมผ่านไหมอ่ะขอใกล้อีกนิดเดียวนิดเดียวพอนิดเดียวพอนิดเดียว เออ โอเค โอเค มุมกล้องเป็นมุมกล้อง ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เก่งน้ำปิง ภาพที่สี่ถ้าพร้อมแล้ว3 2 1มาค่ะเอ้ยอ้าค้างไว้ค้างไว้3 2 1และภาพสุดท้ายถ้าพร้อมแล้ว nice shot ว้าว ว้าวอุ้ยหล่อมากว้ายว้ายหล่อเกินหล่อเกินเพราะขนุนหนังเพราะคนชอบ เป็นไงจ้าใกล้ชิดไหมจ้าแฟนๆตรงนี้ใกล้ชิดมาก ถ่ายรูปนะ เป็นเทพ